ครับทุกคนก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับผมไปลอยกระทงนะครับผมวันนี้ก็แบบยังแฟดมายังแฟดขึ้นเท่ง ทุกคนมันก็จะมืดหน่อยนะเพราะผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายแล้วคุณผู้ชม เราเดินย่างไปเรื่อยๆฮะ ไม่มีเทียนนะมีแต่ธูป <laughs> คนบอกเลยครับว่ามืดมากนะคุณผู้ชม ร้อยใส่ อีเหี้ย เจ็บตา ขี้ขี้ โอ้โห โอ้ไม่มี บ่มีเทียน
มึงบ่ลอยมึงฝากโทรศัพท์ไหม ยัน
เฉียลงไปบ่ได้ <coughs> บ่ได้เอาเทียน
เอา
ไหน ฮะ
พากันมีกับไปอีกคน
แล้วกูจะปักเทียนไงนี่ กูปักเทียนไม่ได้ไอ้เหี้ย ฮะปักเทียนไม่ได้ ปักเทียนนะ
จอมปักเพียงดิ
ปักถูกปักเทียน
ปักบ่ได้ต้องเอาหยังมาจิ้มก่อนเอาไม้มาจิ้มก่อน เอาไม้แล้วจิ้มก่อน
เราไม่หรอกนะ
หือเลย
ขีดกับไฟบ่ติด
มันหน่อยว่าไปโรงเรียนเนาะนี่ใจมา
นอนขี้ข้านข้านี่ บอลแพ้จ้ำ
แล้วติดล้อมึง
บอลแพ้
บอลแพ้ 7-1 หุ่น
หาอีเดีย
เออ 7-1
มาโอ้แต่มึงไป7-7-2พุ่นน่ะ
เออ แล้วการเตะฟุตซอลมึงนี่แพ้วัน 4-0 บ่
แพ้ยังกูที่มึง
ไปแล้วฮะทุกคน
นั่นล่ะก็ถือว่าแพ้
อันนั้นแย่งกันซื้อ
บ่ฟังมาสุราฮะสานังเรียน
ไม่ได้ไหวเออไม่ได้ไป
จุ่มเนาะตกตาเนาะ
เธอมันใจร้ายคนหลายใจ มาเลยครับ
ใจเย็นบ่ได้แล้ว จำโดดจำจะโดดใจ
เฮ้ยนัดทูบใหม่หัวดิน่ะ ขี้ขาวุ้ม
ทันมันโดน
ไปนั่งสู้กูพี่เมีย
ใกล้ๆตีนนั่นไอ้ยูทูบนะ
ติดน้ำกัน
โอ้จะไปน้ำกูจะไปน้ำกูกูเตะเอาดิ
โอ้โดนมึงอยู่เลย
ทูบ
คนเดียว
จมกันแล้ว
เฮ้ยเฟรมหัวจะจูดไม่กี่เฟรม
ชิงแน่กะ
จมไปแล้วจมไปแล้วเพี่
เฮ้ยผู้ใดน่ะไปน้ำกันนะเฮ้ยเฮ้ยคนเนี่ยคู่เนี่ยคู่
君の虜になってしまえばきっこの
ไปแล้วครับทุกคนครับโอ้โห
เบิ่งเบิ่งพี่เบิ่งห้องไปครับ
จะโดดใส่เลยโดดตรงนี้เลย
พญานาค
เรื่องพญานาควะ
โอ้โหได้ลงนะ
ไปแล้วทุกคนนะครับคลิปนี้ก็มีอะไรมากนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็แบบว่าไม่ได้เตรียมเที่ยอะไรมาเลยครับคือมาถึงก็อัดเลยครับคุณผู้ชมครับก็ คือตอนเนี้ย ที่ผมจะถ่ายตอนอยู่บ้านเดี๋ยวจะมีเวลาที่ผมทำงาน
ไม่ไหนไม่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 
มันเป็นปอบ
ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งเรียกกระดิ่งเป็นทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับทุกคนครับคลิปนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับนี้แล้วก็ ทำคลิปนี้ครับผมก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ก็มาให้ดูเฉยๆนะครับว่าผมมาลอยกระทงอยู่นะครับ ก็ไม่มีคู่กับเขาแล้วทุกคนแล้วก็ลอยคนเดียวชิวๆไปนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะฮะก็ฝากคนกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งเรียกกระดิ่งไปทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ทีเนี้ยคือคลิปนี้ผมว่าจะถ่ายตั้งแต่ตอนเช้าตอนที่ไปโรงเรียนแล้วก็ไปทำถ่ายตอนทำนะแต่มัน เวลามันน้อยนะทุกคนก็ได้คลิปแค่นี้นะครับทุกคนผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมตั้งใจทำจริงๆแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม